สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ โอ้ลมแรงครับ อากาศดีมาก ยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ วันนี้เสี่ยโอนเคลียร์งานครับ ไปดูครับ คืบหน้าถึงไหนละ อันนี้ก็รอให้ พี่จอนเดียแต่งครับเก็บงานครับลงหน้าดินเรียบร้อย แล้วก็วิ่งดินไปใส่ที่บ้าน ให้เจ้าของด้วยครับให้เสียต้อย ฝั่งนู้นก็จะเป็นสระลูกที่สองครับ อันนี้ลูกแรกครับ ลูกแรกเสร็จเรียบร้อยครับ เสียโอน เสียออด โอ้น้ำออกเริ่มเยอะแล้วครับ เอ้าคุณโอนทำไมไม่ทำทางลงให้รถดำเนาะ โอ้ลมแรงลมแรง เดี๋ยวเรียกรถไถก่อนครับ ทำทางหน่อย ทำอะไรอีกเสียโอน โอ้ ออนพอยัง ในหมู่บ้านน่ะ
แล้ว
แล้ว ออนได้ไปแจใคร ฮะ ได้หกเหลี่ยมใคร
ฮะ
หกเหลี่ยมอ่ะ
ฮะ
หกเหลี่ยมใคร
เจ้าของนาของลุงต้อย
อ่า แล้วน้ำมันมาจากไหน
ฮะ
ได้น้ำมันจากไหน
ก็รถ
อ๋อเขามีอยู่ใช่ไหม
หมดแล้วซื้อมาด้วย
อ๋อ
ไปข้างหนึ่งเลยข้างหนึ่ง
อันนี้ เขาให้ทำคัน
ก็ให้คนนั้นเสร็จก็แค่นั้นแหละจะจอดดูดำ จอดดูไม่โคขุด
ไม่นี่เขาให้ขุดคันแค่นั้นใช่ไหม
เสร็จแล้ว
ปีหน้าค่อยลุยต่อครับ แกจะ ขึ้นเมืองนอกครับ สระนี้เสียโอนก็จะแต่งไว้ครับ จะแต่งเอาคันขึ้นมาแบบนี้ครับ ฝั่งโน้นมันไม่มีคันครับ ขุดทำคันครับ โอ้ ดินสวยมากเลยครับ โอ๊ย โอ๊ย เจ้าลาขาวครับ เจ้าลาขาวได้ยางหน้าใหม่แล้วครับ โอ๊ต จารบีมาให้นะ จารบี เอาเลยเตียง กินก๋วยเตี๋ยวไหม เดี๋ยวจอดรอเสียโอนแต่งขอบสระก่อนครับ นอนรอก่อนครึ่งวัน
โอ้ยได้เต้
คุณเข้าตาจน กำเนตรคางยอดไอเรียมเนตร โคกหนองนาปีนี้ก็จบแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวรอต่อปีหน้าครับ ปีนี้ก็จะลง จะลงต้นไม้รอบก่อนครับ รอบที่รถวิ่งนั่นเลยครับ รอบสวนเลยครับจะลงต้นไม้ไม้ใหญ่ครับ อ่ะคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เสี่ยโอนก็จะแต่งขอบสระ ที่สอง ปีหน้าก็จะขุดตรงนี้เลยครับ จะทำคลองยาวไปหาสระนู่นครับ หาสระฝั่งฝั่งรถฝั่งนู้นครับรถขาวฝั่งนู้น จะขุดคลอง จะจะขุดคลองยาวไปฝั่งนี้เลยครับ เอาละท่านผู้ชมไปก่อนนะครับฝากติดตามช่องวีระดั้มแต่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับผม